สำหรับ episode นี้จะมาพูดถึงการทำความเข้าใจลูกค้า ภาพรวมของสิ่งที่เรียกว่า User Research หรือว่า UX Research กันนะครับว่ามันมีแบ่งเป็นกี่ประเภทอย่างไรบ้าง ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนว่าจะขอไม่ลงรายละเอียด detail methods แต่ละแบบในการทำ UX Research นะครับ เพราะว่าอาจจะลึกเกินไป แต่อยากจะให้เห็นภาพรวมกันก่อนว่า เวลาที่เราพูดถึงคำว่า UX Research เนี่ยเราทำอะไรยังไงกันบ้าง เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงลูกค้าของเราที่แท้จริง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์ รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาที่คุณ สวัสดีครับก็สำหรับตอนนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับการทำความเข้าใจ User นะครับ หรือว่าสิ่งที่เรามักจะพูดกันว่าการทำ UX Research หรือ User Research เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า episode นี้ก็จะเป็นแค่ High Level ภาพรวมเนาะทำให้เกิดความเข้าใจคร่าวๆก่อนว่าไอ้ที่เรียกว่า UX Research เนี่ยที่อยากจะเข้าใจ User ให้มากขึ้น เรียนรู้จาก User เนี่ยมันเป็นยังไง กันบ้างนะครับ ทีนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าการเรียนรู้การได้ Insight จาก User เนี่ยเพื่อพัฒนา Product เราให้ดีขึ้นเนี่ยมันมีหลายวิธีเนาะคือเราไม่จำเป็นที่ต้องทำ UX Research User Research อย่างเดียวก็ได้ เช่นสมมติว่าเรามีฟอร์มรับ feedback จาก User เราใช่ไหมเราก็ไปนั่งวิเคราะห์ฟอร์ม feedback เรานั้นนะที่มีคนเขาเข้ามาตอบแล้วเขาเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับระบบเราเกี่ยวกับเว็บไซต์เราอะไรเงี้ย ไปดูพวกนั้นก็ได้ ไปดูคอมเมนต์ใน App Store Play Store ก็ได้ถ้าสมมติว่าเราสร้างแอปพลิเคชันใช่ไหม ก็ไปดูว่าคนเขาพูดยังไง เวลาที่คนเขาด่าด่าอะไรด่าในส่วนไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็นำไปปรับปรุงก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ Insight เกี่ยวกับ User ได้ในในในส่วนหนึ่งอะเนาะแม้กระทั่งถ้าบริษัทเราเนี่ยมี call center ใช่ไหมเราก็ไปนั่งฟัง call center นั่งให้ให้ทีม call center เขาเล่าให้เราฟังว่า user หรือลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขาโทรมา complain หรืออะไรเงี้ย เขาพูดในเรื่องไหนกันบ้าง ปัญหาที่มักจะเจอบ่อยๆ ที่คนเขา complain เข้ามาคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้ก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ user ได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่เรียกว่า user research หรือ UX research นี้เลยนะครับ แต่ user research เนี่ยผมขอเรียกมันว่า user research แล้วกันนะ คือบางที่เขาก็เรียก UX research บางที่ก็ user research นะ ขอเรียกว่า user research แล้วกันนะครับ ไอ้ user research เนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ช่วยให้เราได้ data ได้ข้อมูลจาก user ที่ลงรายละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้น และทำให้ช่วยให้เราเข้าใจปัญหาต่างๆที่ user มีเนี่ยมากขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้แก้ปัญหาได้ดีขึ้น แล้วก็สร้าง product ได้ดียิ่งขึ้น นะครับ ซึ่งจุดที่สังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งนะครับคือพอเวลาที่เราทำไอ้สิ่งที่เรียกว่า user research เนี่ย เราจะโฟกัสไปยังไอ้ที่เคยพูดมาเนาะสิ่งสำคัญที่สุดสองอย่างก่อนของการสร้าง product ที่คนจะใช้งานและคนจะใช้งานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือ useful usable ใช่ไหมความมีประโยชน์และความใช้งานได้ง่าย เราจะโฟกัสไปยังสองอย่างนี้นะครับความมีประโยชน์คือการเข้าใจว่า need ของคนจริงๆคืออะไร เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเข้าใจถึง need ของคนและปัญหาที่เขามีเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ achieve need ของเขาได้เต็มๆอะเนาะแล้ว product เราไปช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้มันก็แปลว่า product เรากำลังไป serve need เขาดังนั้นขั้นแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่า need ของคนจริงๆเนี่ยคืออะไร แต่อย่างที่เคยได้พูดมาเนาะในพวก episode ที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง user need ทั้งหลายเนี่ย คำว่า user need เนี่ยเป็นอะไรที่ยากเข้าใจยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่เราจะเข้าใจได้ว่า need ของคนจริงๆคืออะไรเนาะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจเรื่อง need ของคนจริงๆคืออะไรได้ง่ายเนี่ย มันก็คงไม่มีเหตุการณ์ที่เราแบบว่ากดโหลดแอปมาดูหน้าตาสวยจังเลยเช่นแอปจดโน้ตแอป Calendar แอปจดการท่องเที่ยวใช่ไหมกดใช้ได้ประมาณไม่กี่นาทีลบทิ้งอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน serve need ไม่ตรงมันไม่มันมีบางอย่างที่เราอยากจะทำแต่มันช่วยเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับเนี่ยก็คือการที่ แอปพลิเคชันมันเข้าใจ need เราไม่ตรงจริงๆมันช่วยเราแก้ปัญหาไม่ได้เราก็ลบมันทิ้งเพราะมันไม่ useful ไงนะครับส่วนเรื่องอีกข้อนึงคือเรื่อง usable เนาะ usable ใช้งานได้ง่ายอันนี้ก็คือการที่มาลองดูว่าเวลาที่คนใช้งานมันจริงๆเนี่ยมีจุดไหนที่มันติดติดขัดขัดบ้างนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า friction เนาะ friction คือความแบบ เขาเรียกนะความเฉื่อยอะคือความแบบแทนที่จะวิ่งได้สไลด์ไปได้ลื่นปื๊ดกับสไลด์แล้วสะดุดขรุขระหยุดอะไรเงี้ยแบบเออติดไปต่อไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้การใช้งานมันยากพอมันยากเสร็จปุ๊บ user ไม่ไม่สามารถที่จะแบบว่า drift ไหลได้เลยต้องมีการหยุดหยุดติดติดขัดขัดบางที่ก็ไปผิดถูกถ้าแย่มากก็ถึงขั้นที่แบบใช้ไม่ไหวแล้วหาวิธีไปต่อไม่เจอปิดไปเลิกใช้นะครับดังนั้นเราการทำ user research เนี่ยโฟกัสสองอย่าง useful usable เนอะ จะเข้าใจเรื่อง useful หรือเข้าใจเรื่อง need ของคนได้อย่างไรและจะ เข้าใจถึงปัญหาที่เวลาที่ user เจอเวลาที่ใช้งานตัวระบบเราเวลาใช้เนี่ยมันยากตรงไหนมีจุดไหนที่มันทำให้ยากติดติดขัดขัดตรงไหนและเกิดจากอะไรในตัวระบบเรานะครับเข้าใจสองอย่างนี้ให้ได้ จุดหนึ่งคือเราจะไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่อง feeling ของคนมากเท่าไหร่ไม่ได้บอกว่าไม่สนใจเลยนะมีสนใจบ้างแต่ไม่ใช่ main priority นะครับเพราะหลายๆครั้งเนี่ยเรามักจะเห็นว่าเวลาที่ทำ research เนี่ย บาง research เนี่ยเขามักจะชอบอยากจะดูว่าเฮ้ยคนจะว้าวกับฟีเจอร์ไหนคนจะว้าวกับไอเดียไหนของเราคนตื่นเต้นไหมกับการเห็นหน้า ยู ไอ ของเราอะไรเงี้ยพวกความรู้สึกแบบเนี้ยเราไม่โฟกัสเพราะว่าความรู้สึกมันเป็นแค่สิ่งที่แบบ โผล่มาผิวเผินน่ะ อย่างเช่นการใช้งานง่ายเงี้ยเวลาที่เราเห็นหน้าจอ screenshot ของแอปแอปหนึ่งเนี่ยเฮ้ยดูใช้งานง่ายจังเลยถามว่าแอปเนี้ยมันใช้งานง่ายจริงหรือเปล่า มันไม่มีทางรู้ได้เลยว่าใช้งานได้จริงไม่จริง จนกระทั่งเราเริ่มลองใช้มันดูจริงไหมแล้วเราถึงจะพบว่าเฮ้ยมันสามารถทำสิ่งที่เราต้องการได้ครบเลยอะแล้วก็ทำได้ง่ายด้วย หรือว่าเฮ้ยมันมี need บางอย่างทำไม่ได้ว่ะ ตรงจุดนี้ก็ไม่เข้าใจ เทคอันนี้ก็อ่านไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันต้องลองใช้งานนะครับดังนั้นพวก feeling ที่มันโผล่มาเร็วๆเนี่ยเราเราไม่ได้โฟกัสมากขนาดนั้นนะครับ แต่บางทีก็สามารถ capture ไว้คร่าวๆได้แหละ แต่ว่ายังไม่ใช่ main goal นะครับ ทีเนี้ยหลักๆเนาะถ้าสมมติว่าย้อนกลับไปยัง episode ที่ สิบหก ที่เคยพูดไปคือ Pruxus เรานำ Design Thinking ไปใช้แก้ปัญหา UX ให้ลูกค้าอย่างไรนะฮะคือตอนนั้นน่ะมันจะพูดถึง frame กระบวนการที่เราใช้ในการสร้าง user experience ที่ดีให้ Product ต่างๆ ของลูกค้าเนี่ยเนาะเราก็จะมีขั้นตอนอยู่ สาม ขั้น ซึ่ง สาม ขั้นนี้มันก็ based on design thinking frame เนาะสามขั้นของเราเนี่ยมี understand create test understand คือการเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยคนมีพฤติกรรมยังไง มีเป็นยังไง need ของเขาคืออะไร และก็มีปัญหาในการใช้งานตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยมี pain point ตรงไหนบ้างใช่ไหม create คือการเริ่มสร้าง product ออกมานะครับ แล้วก็ test คือการนำสิ่งที่สร้างออกมาเนี่ยเอาไป test นะครับเพื่อดูว่าไอ้ที่เราสร้างมามันมันมัน work จริงหรือเปล่าหรือมันไม่ work แล้วก็รีบเรียนรู้เป็นขั้นลับขั้นที่สี่เนาะไปปรับ product เราให้ดีขึ้น ถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยไอ้คำว่า user research เนี่ยเราจะอยู่ที่ขั้น หนึ่ง กับขั้น สาม ขั้น understand กับขั้น test นะครับ ทีนี้พอเมื่อกี้เราเราพูดไปถึงแล้วนะว่า วัตถุประสงค์ของการทำ user research เนี่ยเราโฟกัสไปเรื่อง useful usable ใช่ไหมทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้ useful usable เนี่ยเราจะเรียนรู้ได้จากขั้นไหนได้บ้างนะครับ หลักๆเนี่ยมันก็สามารถเรียนรู้ได้ขั้นแรกขั้น understand แล้วก็ขั้น test ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่างขั้น understand กับขั้น test คืออะไร คือหลักๆคือขั้น understand เนี่ยจะเป็นการที่ไปเรียนรู้ existing user เนาะเรียกว่าไปเรียนรู้สิ่งที่ user ใช้อยู่แล้วนะครับ คือสมมุติว่า user ใช้งาน ระบบคู่แข่งเราที่เราจะสร้าง product ไปแข่งกับคู่แข่งเราเนี้ย การไปเรียนรู้ user ที่เป็น existing user ที่ใช้ระบบเรานั้นอยู่เนี่ยก็เป็นขั้น understand คือเรายังไม่เริ่มสร้างของอะไรออกมาไงนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มสร้างของขึ้นมา แล้วเราไม่แน่ใจว่าของที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพิ่งสร้างมาสดๆร้อนๆเนี่ยเพิ่งออกจากเตามาเนี่ยมันดีมัน work จริงหรือเปล่าเนี่ยเราจะทำ user research ในขั้นที่ขั้น test นะขั้นที่ สาม คือเอาของที่เราสร้างมาเนี่ยไปลอง test กับคนดู ดูซิว่าคนเข้าใจหรือไม่เข้าใจมัน คนสามารถใช้งานมันได้ไหม คนสามารถที่จะเอ่อไอสิ่งที่เราสร้างมาเนี่ยมันตรงตอบตอบโจทย์นี้มันแก้ปัญหาให้คนได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ก็แบ่งเป็นสองส่วนเนาะเข้าใจกับ test นะครับ ทีนี้การเข้าใจเนี่ยคำไอ้ส่วนแรกเนี่ยเข้าใจเนี่ยคือหลักๆคือเราไม่ได้สร้างอะไรมาใหม่เนาะเราสามารถใช้ของที่ user ใช้อยู่แล้วนะครับปกติแล้วเวลาที่ user ใช้งานอะไรอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่า ไอ้ของที่เขาใช้เหล่านั้นเนี่ยมันตอบโจทย์ need บางอย่างเขาใช่ไหมเขาถึงใช้ เพราะถ้าของที่มันไม่ตอบโจทย์นี้มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเขาอ่ะคนเราจะไม่ใช้ต่อเนื่องหรอกจะใช้ไปทำไมใช่ไหมนึกถึงแบบโหลดเกมมาเกมนึงซึ่งแบบเกมอะไรก็ไม่รู้มาเป็นมามาเป็นภาษาที่เราอ่านไม่ออกเช่นเป็นภาษาเอสโตเนียอย่างเงี้ยคือเราก็อ่านไม่ออกใช่ป่ะมันก็ไม่มีประโยชน์กับเครื่องเราเงี้ยกราฟิกมันก็ไม่สวยไม่ได้ดึงดูดใจเราไม่ได้มีอะไรมีมีประโยชน์มี need อะไรกับเราเลยอย่างเงี้ยเราคงไม่ได้ใช้มันต่อใช่ไหมก็อาจจะลบทิ้งทันทีอะไรเงี้ยหรือทิ้งไว้ในเครื่องจนลืมอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเมื่อ user ใช้งานอะไรบางอย่างอยู่แปลว่าเขามี need ในเรื่องนั้น หน้าที่ของการทำ user research คือไปขุดหาให้ได้ว่า need จริงๆก็คืออะไรนะครับก็คร่าวๆแล้ว process ก็จะเป็นการที่ลองไปดูพฤติกรรมการใช้เช่นอาจจะไปนั่งอยู่ข้างๆ user ให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยว่าใช้ยังไงเล่าประกอบทางใช้งานให้เราดูไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะครับหรือว่ามันก็จะมี method อื่นๆอีกหลายอย่างที่ช่วยในการ understand เลยเช่นมันจะมีสิ่งเรียกว่า diary study นะครับ diary study นี่คืออะไรคือการที่ตามชื่อมันเนาะ diary ก็จด diary ใช่ไหมคือสมุดบันทึกส่วนตัวประประจำวันเนี่ย study คือการไปไปศึกษาใช่ไหมคือสำหรับบางอย่างสมมุติว่าคนเขามีการใช้งาน product ระยะยาวมากเลยอะคำว่ายาวที่นี้หมายถึงไม่ใช่แบบครั้งเดียวจบอะไรเงี้ยอาจจะสนใจว่าถ้า user ใช้งานไปเรื่อยๆสักเดือนสองเดือนเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้ฟังก์ชันอะไรต่างๆนานาได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับเราก็อาจจะเตรียมกับ user เนาะจ่ายตังค์เขาด้วยค่าตอบแทน ให้ทุกวันเนี่ยเขาใช้ระบบเนี้ยเรามาจดบันทึกจดโน้ตไว้ลงใน Diary หรืออาจจะไม่ต้องลง Diary ก็ได้นะ เช่นพิมพ์ message ไลน์มาบอกเรา หรือว่าพิมพ์ใส่ Google Doc อะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อบันทึกเป็น log ของการใช้งานแต่ละวันว่าวันนี้เจออะไรวันนี้โอเค วันนี้ไม่โอเคไหม เราก็จะสามารถ capture ประสบการณ์การใช้งานของคนในระยะยาวได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือขั้น understand เนาะศึกษาสิ่งที่เป็น existing สิ่งที่ระบบที่มันมีอยู่แล้วเราไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ใช่ไหมซึ่งไอ้ระบบที่มีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นระบบของเราเองก็ได้นะ เช่นอ่ะสมมุติว่าเราอยากจะปรับปรุงระบบยื่นภาษีออนไลน์ของสรรพากรแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือสมมุติว่าเวอร์ชันใหม่ที่เราจะสร้างเนี่ยเรายังไม่ได้สร้างใช่ไหมแต่มันมีเวอร์ชัน existing เวอร์ชันที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็อาจจะไป observe ไปสัมภาษณ์คนที่เขาใช้เวอร์ชันนี้อยู่แล้วเวอร์ชันปัจจุบันที่มันไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับเพื่อไปดูว่าโอเคเขาใช้ยังไงเขามีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยเราไม่ได้สร้างของใหม่นะยังไม่ได้เริ่มสร้างใช่ไหมนี่คือส่วนของการทำ understand แต่เมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มกระโดดเข้าไป create บางอย่างออกมาเนาะคือเริ่มเข้ากระโดดเข้าไปสร้างของบางอย่างออกมา แล้วเราเอาของที่เราสร้างเนี่ยไปทดสอบไปให้ user ลองใช้เป็นครั้งแรกเนาะเพราะ user คงไม่เคยเห็นดีไซน์ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จใหม่สดๆร้อนๆหรอกเนาะไปให้ user ลองเนี่ยอันนี้จะเป็นขั้นตอนของการ test และซึ่งสิ่งที่มันแตกต่างระหว่าง understand กับ test เนี่ยก็คือคืออะไรคือ user เคยเห็นกับ user ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับไอ้การเคยเห็นกับไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยมันสำคัญเพราะว่ามันจะส่งผลต่อเรื่อง cognitive processing ของ user นะครับไอ้ cognitive processing คืออะไรล่ะแล้วหลักๆคือ cognitive processing คือการประมวลผลข้อมูลในสมองของคนเราเนาะคือมันจะมีความแตกต่างเยอะมากเลยถ้าของที่เราใช้อยู่ประจำเนี่ย ข้อมูลการใช้งานต่างๆนานามันจะถูกฝังลงไปในสมองเราใช่ไหมมันถูกฝังลงไปในส่วน memory ของเราแหละ ทีนี้เวลาที่มีคนมาถามเราเนี่ยว่าตรงนี้เป็นยังไงตรงนี้ใช้ไงคนมาคนมาดูการใช้งานเราเนี่ยเราก็แค่เล่าประสบการณ์ทั้งหมดที่เราเคยใช้ออกมาใช่ไหมขุดทุกอย่างออกจากหัวเราออกมา ข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในหัวเราอยู่แล้ว แต่ถ้า user มาใช้ครั้งแรกหรือขั้นตอนการ research แบบ test เนี่ยนะครับ user ไม่เคยใช้มาก่อน สิ่งที่เกิดคืออะไร คือ user ไม่มีข้อมูลการใช้งาน ไม่มี memory ตรงนี้ในหัวของเขา เขาจะต้องมาปะทะมันครั้งแรก และก็เรียนรู้โดยใช้สติปัญญาของเขา ก็คือไอ้ที่เรียกว่า cognitive processor เนี่ยนะในหัวของคนเราเนาะสมองส่วนที่มันต้องใช้การประมวลผลเยอะนะครับ ซึ่งไอ้สมองที่ใช้การประมวลผลเยอะเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบมันใช้งานยาก ยิ่งระยิ่งระบบเราออกแบบมาแล้วคนแบบว่าไม่เข้าใจอ่ะต้องใช้สมองส่วนนี้คิดคำนวณคิดเยอะมากเนี่ยมันก็แปลว่ามันจะเหนื่อยในการใช้งานมาก มันก็แปลว่ามันยากมากในการใช้งานนะครับ การออกแบบที่ดีเนี่ยเราจะต้องพยายามอย่าให้คนแบบใช้สมองส่วนนี้เยอะให้ใช้น้อยๆนะครับ แต่จะรู้ว่าคนใช้สมองส่วนนี้เยอะไม่เยอะ ก็ต้องลองให้คนลองใช้ครั้งแรกแล้วเราดูการใช้งานประกอบไปด้วยนะครับ ก็หลักๆเนาะคร่าวๆถึงภาพรวมของ user research หรือ UX research เนี่ยว่ามีแบ่งเป็นสองสาย ก็คือสาย understand กับสาย test อย่าเรียกว่าสองสายดีกว่าผมเรียกว่ามันทำงานด้วยกันแล้วกันแต่ทำนะคนละช่วงเวลาของการสร้าง Product เนาะช่วงแรกที่เรายังไม่เริ่มสร้าง Product อะไรเลย เราสามารถเรียนรู้เรื่อง need ของคนให้ได้ก่อน โดยการไปดูไปศึกษาไป observe การใช้งานไปทำ diary study เพื่อดูว่าปัจจุบันสิ่งที่เขาใช้เขาใช้อะไรยังไง need จริงๆของเขาคืออะไรนะครับปัญหาที่เขามีกับระบบที่มันมีอยู่เนี่ยคืออะไรบ้างเนาะเรียนรู้พวกนั้นก่อนก่อนที่เราจะเริ่มไปสร้างของ ยิ่งเราเข้าใจถึง need ของ user ได้ดีเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งช่วยให้เราสร้าง Product ได้ตอบโจทย์ user ได้ดีขึ้นเท่านั้นนะครับและหลังจากนั้นเมื่อเราเริ่มสร้างของออกมาเนาะในขั้น create ขั้นที่สองนี่ใช่ไหมของ process A การสร้าง user experience เนี่ยเมื่อเรา create บางอย่างออกมาปุ๊บเราสามารถทำ user research อีกรูปแบบหนึ่งคือการไป test เอาของที่เราสร้างเนี่ยไปลองให้ user ลองจริงๆดู ดูซิว่าใช้งานได้ไม่ได้ ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการจริงๆไหมแก้ปัญหาให้เขาได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันทำให้ปัญหามันแย่ลงอะไรเงี้ยนะครับรีบไปลองก่อนแล้วเรียนรู้กลับมาปรับ product ใหม่นะครับก็แบ่งเป็นสองส่วนเนาะแล้วเดี๋ยว episode ถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดเพิ่มในแต่ละส่วนอะไรยังไงมันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ research ได้เยอะมากนะครับไม่สามารถจบใน episode เดียวได้เลย episode นี้อยากแค่ขอเกริ่นๆให้ผ่านหัวกันก่อนให้เห็นภาพคร่าวๆกันก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคิดว่า episode นี้มีประโยชน์ชอบ episode นี้อย่าลืมกดไลค์กด follow ในช่องทางที่คุณรับฟังรับชมด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์มีเนื้อหาที่อยากฟังอยากเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ลิงก์ feedback form ที่อยู่ใน description ด้านล่างเนี่ยกดไปให้ feedback ได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ